งั้นสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมจากช่องขนมปังหมดอายุ Channel ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า King Legacy นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะมาสอนวิธีทำว่า ผลยางเกียร์สีนั่นเองนะครับ โอเค เฮ้ยคนนี้ทักทายคนนี้ใจดี ไฮกับ ไฮ
สักทีฉันเดียวฉันจะเป็นคนตีต่อนายเพียงคนเดียว
หาไปก่อน จะไปสอนคนดู อย่างแรกไปเกาะมารีนฟอร์ดก่อนนะครับ ไปเกาะมารีนฟอร์ด นั่นเอง แบ็กกี้ ก็แบ็ก แหละ เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวกลับไปใหม่แป๊บนึง โอเคมาที่เกาะมารีนฟอร์ดแล้วนะครับทุกคน
ว่าไงเด็กดอก
ให้คุยกับคนนี้นะครับ
จะทำอะไรอีกล่ะ
ชนีให้คุยกับชนีคนนี้ครับ
อ๋อจะสอนคนดูเหรอ
ขอบอกไว้ก่อนว่าคุณต้องมีผล
ด่ากูหาพ่อ
ขอบอกไว้ก่อนว่าคุณต้องกินผลยางก่อนนะครับ
มงดิสัตว์แมง ด่ากูหาพ่อมงสิ
กินผลยางก่อนถ้าคุณยังไม่ได้กินผลยางแล้วจะมา
จะสอนคนดูไม่ใช่เหรอ ไปสอนไป
ไอ้นี่จะไม่คุยกับเรานะครับ
ใครที่จะทำเกสีให้มาคุยกับฉันนะครับแล้ว
โอเค กดคุยกับนาง
ก็คุยกับแองกี้เบิร์ดนะครับ
พอนางให้ภารกิจ พอคุยกับนางเสร็จแล้วนะครับให้ไปคุยกับ นกสีแดงนั่นเองครับ ซึ่งนกสีแดงตัวนั้นอยู่ตรงไหน ใช่อะครับมันอยู่เกาะก้อนเมฆนะครับ นั่นสิดูเกาะก้อนเมฆ เดี๋ยวผมจะตัดไปเลยนะครับโอเคไหมตัดนั่นไงครับเกาะก้อนเมฆนั่นเองนะครับไปที่เกาะก้อนเมฆนะครับ ให้ไปหา Angry Bird ที่เป็นสีแดง นะครับ Angry Bird นะครับให้ไปหามันเลย คุณฟาร์ม ดูไม่ยุ่งจ้า
เฮ้ยนายจะบินข้าไปไหนนะ
อีผลเนี่ย โอ้ย โอเคให้ไปคุยกับ
ว่าไง
Angry Bird สีแดงนั่นเองครับ
จะสอนคนดูอย่างนั้นเหรอ
ให้ไปคุยกับเขาเลย
โอเคถ้าใครจะทำเกียร์สี่ก็มาทำอีกทีได้นะครับ
เขาจะให้รับภารกิจเกี่ยวกับ เพื่อนของเขาที่แบบ ให้คุยกับให้ไปหามิสเตอร์สีขาวแล้วก็ ไปคุยกับเขาอะครับ เขาเป็นสึกเหมือนส่งภารกิจเขาเป็นสึกเหมือนส่ง quest ใช่ไหมล่ะ โอเคครับ
เอ้ยนายจะไปไหนนะ
เพื่อนตัวขาวของเขาอยู่ตรงไหนเหรอ
อย่าเพิ่งไป ฉันอยากให้คนดูฟังเสียงอันไพเราะของฉัน
ง่ายนะง่ายๆครับอยู่เกาะทรายนะครับง่ายๆง่ายๆเขาแค่อยู่เกาะทราย อยู่ใกล้มาก โอเค ให้เข้าช่องแล้วครับ ตรงไหนวะ ตรงนี้ครับ แล้วก็ให้ไปส่งภารกิจให้กับเพื่อนตัวขาวครับ
จะสอนก็ดูเหรอโอเค ให้รับภารกิจให้ส่งภารกิจครับเอ็นยีเบิร์ดนั่นไปฉัน
พอเราส่งภารกิจเสร็จแล้วครับ เราสามารถซื้อเกียร์สีได้เลยครับ
แล้วก็คุยกับฉันอีกทีแล้วฉันจะยอม
พอคุยกับนางเสร็จก็
เกียร์เสียอย่างไรล่ะ
ซื้อเกียร์สี พอส่งภารกิจให้นางเสร็จ สมมติว่าผมยังไม่ได้ทำเกียร์สี
ว่าแกต้องมาซื้อเกียร์สีจากฉันซะ
เพิ่งลงมา ส่งภารกิจที่ Angry Bird ตัวแดงให้นาง พอส่งให้นางเสร็จนางก็จะยังไม่ขายครับ ให้คุยกับนางอีกรอบ แล้วก็คุณก็จะได้เกียร์สี่นั่นเองครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวเกียร์สี่นั่นเอง หลังจากที่ดูวิธีทำเกียร์สี่ไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ แต่ยังไม่เป็นเกียร์สี่เกียร์สองนะครับ skill แรก ถ้ายังไม่ได้เครื่องฮาคิแขนเราก็จะกลายเป็นแค่แบบปกติเป็นร่างกายของเราเลย แต่ว่าพอเคลือบฮาคิ ก็จะเป็นสีดำ ถ้าเคลือบ นะครับผมเรื่องให้ดู เกียร์สามไม่ต้องดูแล้วใช่ปะ เออน่าจะต้องดูด้วย นั่นเองนะครับ โอเค เกียร์สองนี่คือร่างเกียร์สองครับ ซึ่งมันก็จะมีควันเต็มไปหมดนะครับ มันคือแก๊สออกมาจากร่างกาย เองครับ skill ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะ อันนี้จะดูมีความเร็วมากขึ้น แต่ก่อนมันไม่ได้พุ่งแบบแต่ก่อนไม่ได้พุ่งอย่างใช่ปะ skill C เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนจากเกียร์สามกลายเป็นหมัดปืนเจ็ตยางยืด หมัดรั่วมุรามุรา ส่วน skill E ก็ยังนะครับ skill E ยังไม่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนดี โอเคให้ดูก่อนดีกว่าถ้า skill E ตอนที่ยังเป็นร่างปกตินะครับนั่นคือ แบบนี้ครับ มันคือเป็นการแบบจับแล้วก็พุ่งไปอะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์2มันก็แค่ warp นี่นะครับ ถ้าเป็นแค่เกียร์2มันก็แค่ warp เฉยๆ ไม่มีอะไรมาก โอเค ได้เวลาของเกียร์4เพราะเข้าร่างเกียร์4แล้วใช่ไหมครับ skill ก็จะเปลี่ยนไป คือมันจะดูช้าๆขึ้น 100% ซึ่งคราวนี้จะลองกับบอสนะครับ ซึ่งมันก็จะเล็งเป้าอัตโนมัติเอ้ย ก็คือถ้าอันตัวไหนมันอยู่ใกล้กับเราที่สุด สมมติแต่ว่าฉันเล็งทางนั้น ฉันเล็งตัวนั้น มันก็จะไปหาตัวที่ใกล้สุด skill 2มันเหมือนกันแค่มี มังกร ปิดเฉยๆ skill 4 skill E บินนั่นเอง skill E คือบิน เร็วมาก งั้นสำหรับคลิปนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามช่องของพวกเรา
ขออยู่ในส่วนร่วมได้ไหมเนี่ย
บ๊ายบาย
โอเค เราจะปล่อยพร้อมกันนะจ้า
ฮ่าฮ่า